คุณจะเริ่มสงสัยในตัวเองมากขึ้นทุกที ถ้าเกิดว่าคุณรู้บางอย่างแต่คุณยังไม่เอาไปลงมือทำ ถ้าเกิดว่าคุณสงสัยนี่ก็แปลว่าคุณแค่เก็บข้อมูลบางอย่างไว้ในแฟ้มข้อมูลของคุณครับ ถ้าเกิดว่าคุณนำไปใช้มากขึ้น คุณจะเริ่มเรียนรู้และเข้าใจมัน และเข้าสู่ในขั้นของการตระหนักรู้ครับ และขั้นนี้สำคัญมาก คนส่วนใหญ่เรียนรู้แค่ระดับปัญญาอย่างที่โอป้าบอกนะครับ แต่คนส่วนน้อยครับที่จะเรียนรู้ในระดับจิตใต้สำนึก ที่จะทำให้คุณเนี่ยได้เอาตัวเองเนี่ยไปจุ่มกับประสบการณ์ทำอะไรบางอย่างจริงๆ เมื่อคุณอยากจะเข้าใจและเรียนรู้อะไรบางอย่าง เมื่อคุณอยากจะเติบโตอะไรบางอย่าง คุณต้องเอาตัวเองไปจุ่มกับประสบการณ์ครับ คุณจึงจะสามารถเติบโตแล้วก็มั่งคั่งได้ เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยแค่คิดในหัวมันไม่รวยนะครับ แต่ต้องคิดแล้วก็เอามาลงมือทำนั่นหมายความว่าจากวันนี้เป็นต้นไปคุณจะเอาตัวเองไปจุ่มกับประสบการณ์ที่คุณอยากจะเป็น คุณอยากจะเป็นนักวิชาการ คุณก็ไปจุ่มกับประสบการณ์นั้น คุณอยากจะเป็นคนที่ไลฟ์สดเก่ง คุณก็เอาตัวเองมาจุ่มกับไลฟ์สดนะครับ คุณอยากจะทำคลิปเก่ง คุณก็เอาตัวเองไปจุ่มกับการทำคลิปบ่อยๆ อันนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นใช้เวลากับสิ่งใด สิ่งนั้นก็จะกลายเป็นคุณครับ ฝึกให้มากแล้วคุณจะเป็นคนที่สำเร็จได้ไม่ยากครับโอปป้าอิสาน Master Coach NLP สวัสดีครับ